สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีข่าวเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาล โครงการคนละครึ่งเฟสสาม แจก สามพัน บาท ใครยังไม่ได้ลงทะเบียน เช็คเงื่อนไขที่นี่เลย โครงการคนละครึ่งเฟสสามนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น ติดตามรับชมกันได้เลย ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ โดยโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศ บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชน และช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ร้านค้ารายย่อยนะคะ ก็เป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากและฟื้นฟูเศรษฐกิจไปในตัวนะคะ โดยประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ได้ระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม คือสิ้นปีนี้เลยโดยรัฐบาลนะคะจะช่วยจ่ายค่าซื้อสินค้าให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้า แต่ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันต่อคนนะคะ และตลอดทั้งโครงการให้สูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทต่อคน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณซื้อสินค้าจำนวน สองร้อย บาท เราจ่ายเอง หนึ่งร้อย บาท รัฐบาลก็จ่ายให้อีก หนึ่งร้อย บาท ก็คือครึ่งหนึ่งอะค่ะ หรือกรณีที่ซื้อสินค้า สี่ร้อย บาท เราต้องจ่ายเอง สองร้อยห้าสิบ บาท รัฐบาลจ่ายให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนั่นเองโดยคนละครึ่งเฟสสามนะคะ ให้สิทธิ์ใช้จ่ายไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน และจ่ายอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ผู้ได้สิทธิ์จ่ายอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ รวมวงเงิน สามพัน บาทต่อคน โดยจะแบ่งจ่ายเงินเยียวยาเป็นสองรอบดังนี้นะคะสำหรับรอบที่หนึ่ง จะโอนให้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อมาคนที่รอรอบที่สองนะคะ ก็จะโอนเงินในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่จะถึงนี้ ทั้งนี้วงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ในงวดแรกหากใช้รอบที่หนึ่งไม่หมด สามารถทบไปใช้รอบที่สองได้เลย โดยรอบที่สองจะสามารถใช้เงินได้จนถึงสิ้นปีนี้เลยค่ะโดยช่องทางการลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะ ก็คือลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม หลังจากนั้นนะคะ ก็ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ พร้อมผูก G Wallet กดแถบคนละครึ่งนะคะ เมื่อลงทะเบียนแล้วต้องยืนยันตัวตนทุกครั้งนะคะ ส่วนคนที่ยังติดขัดเรื่องยืนยันตัวตนไม่ผ่าน จะต้องแก้ไขจนกว่าจะผ่านค่ะ ถึงจะเริ่มรับวงเงินสิทธิ์ได้ โดยอาจจะได้รับเงินรอบแรกล่าช้าหลังวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็จะได้วงเงินสิทธิ์รอบแรกภายในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนนี้ โดยการยืนยันตัวตนหลังลงทะเบียนสำเร็จ สามารถทำได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ต้องรีบร้อน ทำให้เสร็จภายในวันเดียว ไม่มีวันหมดเขตด้วยค่ะ และหากยืนยันตัวตนเสร็จสิ้น ก็สามารถเริ่มใช้จ่ายได้ทันทีจบไปแล้วนะคะ กับข่าวโครงการคนละครึ่งเฟสสาม แจก สามพัน บาท ใครยังไม่ได้ลงทะเบียน รีบเช็คเงื่อนไขเลย ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝากติดตามต่อคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีคลิปดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ